สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานครับวางแนวทางการบริหารจัดการน้ำรวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศนะครับโดยจากภาพรวมสถานการณ์น้ำเมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมานะครับมีปริมาณน้ำใช้การรวม สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับซึ่งมีปริมาณมากกว่าปีที่ผ่านมา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งภาพรวมปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์ดีครับมีเพียงพอใช้จนถึงช่วงฤดูฝนนี้นะครับสำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะครับมีปริมาณน้ำใช้การได้อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับกรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองสำนักงานชลประทานที่แปดนะครับได้มีการจัดสรรน้ำตามศักยภาพน้ำต้นทุนที่มีอยู่อย่างใกล้ชิดพร้อมบูรณาการร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคในการสนับสนุนน้ำไปใช้ผลิตประปาสำหรับเมืองนครราชสีมาครับให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคตลอดช่วงหน้าแล้งนี้นะครับอีกทั้งยังได้มีการประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและขอความร่วมมือเกษตรกรงดปลูกข้าวนาปรังนอกแผนรวมไปถึงการส่งเสริมปลูกพืชใช้น้ำน้อยอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
โดยการจัดสรรน้ำในเขตพื้นที่ชลประทาน ปัจจุบันได้จัดสรรน้ำไปแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร คงเหลือความต้องการใช้น้ำเพื่อสนับสนุนช่วงหน้าแล้งอีก แปดพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และสำรองไว้ใช้ในต้นฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ในส่วนของการเพาะปลูกทั้งประเทศได้มีการปลูกข้าวนาปรังไปแล้วประมาณ เก้าล้านแปดแสน ไร่ นอกจากนี้กรมชลประทานเริ่มทยอยส่งน้ำเข้าระบบชลประทานในพื้นที่ลุ่มต่ำบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เกษตรกรได้เตรียมแปลงเพาะปลูกข้าวนาปีพร้อมกันตามการปรับปฏิทินการเพาะปลูกที่จะถึงนี้ และสามารถเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จในช่วงกลางเดือนสิงหาคม เพื่อช่วยลดความเสี่ยงผลผลิตเสียหายจากฤดูน้ำหลาก อีกทั้งยังช่วยป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ตอนบน รวมไปถึงพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ขณะเดียวกันกรมชลประทานยังได้บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งเสริมการทำประมงเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มในช่วงน้ำหลาก ซึ่งช่วยให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับสำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ครั้งที่สองปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยที่ประชุมครับได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้าผลไม้ส่งออกของประเทศไทยในกลุ่มสินค้าเกษตรสามชนิดด้วยกันครับซึ่งประกอบไปด้วยทุเรียนลำไยและมะม่วงนะครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ประกาศใช้มาตรการแก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้าผลไม้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในการรักษามาตรฐานความปลอดภัยในสินค้าเกษตรส่งออกครับอย่างเช่นมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันในกระบวนการผลิตมาตรการตรวจสอบสารเคมีตกค้างและศัตรูพืชนะครับให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่ประเทศคู่ค้านั้นได้กำหนดตลอดจนมาตรการ Big Cleaning ครับเพื่อป้องกันสารปนเปื้อนในสินค้าทุเรียนเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศครับ
ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการติดตามสถานการณ์ส่งออกผลไม้ไทยและเตรียมความพร้อมในการเจรจาเปิดตลาดใหม่เพิ่มเติมอย่างใกล้ชิดเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนผลผลิตของเกษตรกรและลดผลกระทบจากการกระจุกตัวของสินค้าเกษตรซึ่งปัจจุบันได้มีห้องปฏิบัติการทดสอบสารปนเปื้อนสำหรับสินค้าทุเรียนแล้วจำนวน สิบสาม ห้องค่ะโดยจะสามารถทดสอบตัวอย่างได้วันละ สามพัน ตัวอย่างซึ่งเพียงพอที่จะรองรับปริมาณทุเรียนที่จะต้องตรวจก่อนส่งออกในส่วนของลำไยได้มีการเจรจาเปิดตลาดการส่งออกผลลำไยสดไปยังประเทศฟิลิปปินส์เพื่อขยายโอกาสทางการตลาดของสินค้าเกษตรไทยเพิ่มเติมค่ะโดยได้กำชับทุกภาคส่วนให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดเพื่อรักษามาตรฐานและยกระดับสินค้าเกษตรได้อย่างเคร่งครัดนอกจากการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆแล้วกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังให้ความสำคัญทางด้านวิชาการในการศึกษาและวิจัยเพื่อพัฒนาสายพันธุ์พืชเกษตรมูลค่าสูงเพื่อให้เกษตรกรมีต้นพันธุ์ที่มีความแข็งแรงต้านทานโรคและยกระดับคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะคะ
ครับสำหรับสถานการณ์การผลิตและข้อมูลพยากรณ์ผลไม้ภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทุเรียนมังคุดเงาะและลองกองนะครับมีแนวโน้มผลผลิตเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่ผ่านมานั้นเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของไม้ผลในขณะที่สถานการณ์ไม้ผลภาคเหนือปี หกแปด นะครับพบว่าผลผลิตลำไยภาคเหนือจะออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนสิงหาคมประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและผลผลิตลิ้นจี่จากภาคเหนือนั้นก็จะออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนพฤษภาคมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงวางแนวทางการเร่งเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติฟื้นฟูทรัพยากรประมงมุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติณจังหวัดพะเยาเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสู่ความยั่งยืนให้คงความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำในชุมชนที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งอาหารโปรตีนสำคัญที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายสามารถสร้างรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับโดยในงานนะครับก็จะมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งประกอบไปด้วยพันธุ์สัตว์น้ำจืดเศรษฐกิจและพันธุ์ปลาตะเพียนครับที่ได้รับการเพาะพันธุ์ด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่จำนวนกว่าหนึ่งล้านตัวนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตุ้มครับเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยานะครับมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ไร่ ประชาชนอาศัยอยู่โดยรอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนครับ ซึ่งใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคการเกษตร และมีศักยภาพเหมาะสมครับในการเป็นศูนย์กลางการผลิตสัตว์น้ำครับ
ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด กรมประมงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการทรัพยากรประมง กิจกรรมบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืด การเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้และลดค่าครองชีพของประชาชน โดยคัดเลือกแหล่งน้ำชุมชนที่มีศักยภาพเหมาะสม ในการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ และจัดตั้งคณะกรรมการประจำแหล่งน้ำ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้หลักการมีส่วนร่วมและการพึ่งพาตนเองของชุมชน โดยมีแผนดำเนินการในแหล่งน้ำชุมชนที่เป็นแหล่งน้ำปิดขนาด สิบถึงหกสิบ ไร่ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ และปล่อยสัตว์น้ำแหล่งละ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ตัว พร้อมส่งเสริมให้มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าวมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารสัตว์น้ำจากธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยลดการเผาฟางข้าวได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ตลอดการดำเนินงาน สามารถเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและชุมชน ให้สามารถบริหารจัดการแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อนยกระดับเกษตรทันสมัย ฟื้นฟูครัวไทยสู่ครัวโลก และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ห้า กิจกรรมด้วยกันครับ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ครับ แนวทางส่งเสริมการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ทางเลือกที่มีตลาดรองรับบนพื้นที่ต้นแบบบ้านแม่ต่ำน้อยครับ ด้วยการรวมกลุ่มเกษตรกรปลูกพืชผักมูลค่าสูงในโรงเรือนให้มีมาตรฐานปลอดภัย มีการลงพื้นที่จัดหาตลาดที่รองรับผลผลิตครับ อย่างเช่นแตงกวาญี่ปุ่น เมลอน ฟักทอง บัตเตอร์นัท เป็นต้นครับ สอง ครับ แนวทางปรับเปลี่ยนที่ดินไม่เหมาะสมเป็นเกษตรแม่นยำครับ เช่นการปรับเปลี่ยนนาข้าวร้างสู่การปลูกปาล์มน้ำมัน สาม แนวทางการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการเพื่อผลิตเพื่อพัฒนาการผลิตในพื้นที่เฉพาะครับ เช่นการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ให้สามารถเพาะปลูกพืชได้ในฤดูแล้งครับ สี่ แนวทางการแปรรูปสินค้าเกษตร อย่างเช่นการผลิตสุราชุมชนจากข้าวหลากสี การแปรรูปกาแฟจากเกษตรกรชาติพันธุ์ครับ การแปรรูปปลานิลมีมาตรฐานจัดจำหน่ายบนหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ และ ห้า ครับ แนวทางการพัฒนาพื้นที่นำร่องเกษตรทันสมัยแม่นยำ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับ ซึ่งทุกกิจกรรมนำร่องสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และสามารถนำต้นแบบดังกล่าวไปปรับใช้ในพื้นที่อื่นได้ในอนาคตต่อไปครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก จากรัฐบาลมาทำเป็นโครงการนำร่องให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยได้สนับสนุนการปรับเปลี่ยนนาข้าวร้างให้เป็นพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง อาทิการปลูกปาล์มน้ำมัน ยางพารา ส้มโอทับทิมสยาม หรือการทำพืชผักสวนครัวที่มีตลาดรองรับ ซึ่งมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการยกระดับการพัฒนาภาคการเกษตรในพื้นที่ระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการทำงานร่วมกับท้องถิ่น โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมมุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างแข็งขัน เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการเกษตรและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับ คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีปล่อยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่ห้าณศูนย์วิจัยข้าวเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยได้มีการเปิดตัวข้าวบาเล่สายพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดีครับสามารถต้านทานโรคและให้ผลผลิตสูงสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ก็วันนี้สืบเนื่องจากที่ทางกรมการข้าวนะครับได้ให้เกียรติให้ผมมาเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีปล่อยข้าวสาลีครั้งที่ห้าของกรมการข้าวนะครับซึ่งวันนี้กรมการข้าวได้เปิดตัวของข้าวบาเล่นะครับซึ่งเราพัฒนาสายพันธุ์จากการที่กรมการข้าวได้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งข้อเสียของการนำสายพันธุ์มาจากต่างประเทศเนื่องจากเขาเป็นพืชเมืองหนาวนะครับพอมาปลูกบ้านเราเนี่ยบางส่วนนะครับอาจจะไม่ต้านทานโรคนะครับแล้วก็การให้ผลผลิตต่อไร่นี่ค่อนข้างจะน้อยทางกรมการข้าวนะครับโดยสถาบันวิจัยข้าวก็ใช้พื้นที่เนี่ยที่เป็นโครงการพระราชดำริสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้พัฒนาสายพันธุ์อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับที่ค่อนข้างจะให้ผลผลิตต่อไร่สูงแล้วก็มีความต้านทานต่อโรคนะครับซึ่งในพื้นที่ของภาคเหนือเราเนี่ยนะครับยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับที่เราจะทำส่งเสริมในการปลูกพืชเมืองหนาวซึ่งกรมการข้าวได้นำนโยบายผมที่ให้ไว้ก็คือเราพยายามจะขยายพื้นที่การปลูกทั้งข้าวบาเล่ข้าวสาลีแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะครับแล้วก็มอลต์นะครับที่สามารถปลูกได้ในภาคเหนือตอนบนก็จะมีหลังจากเชียงใหม่แล้วขยายไปก็จะเป็นพวกที่จังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางแล้วก็น่านนะครับที่ค่อนข้างมีอากาศตั้งแต่สิบแปดองศาและไม่เกินยี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ปลูกในช่วงฤดูหนาวพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ทางภาคเหนือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับบางบางจังหวัดเนี่ยพฤศจิกาเราก็จะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยพืชทางเลือกซึ่งเป็นพืชที่ค่อนข้างจะพืชเศรษฐกิจใหม่ที่กรมการข้าวจะส่งเสริมให้พี่น้องได้ปลูกนะครับเป็นพืชใช้น้ำน้อยด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็โตเร็วผลผลิตต่อไร่สูงแล้วก็ตลาดต้องการอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปซึ่งทางกรมการข้าวเราส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับหลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็เก็บเกี่ยวแล้วแปรรูปนะครับปีนี้กรมการข้าวเรามีแปลงสาธิตที่จะเก็บนะครับเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรในแปลงสาธิตแล้วก็ส่วนหนึ่งที่พี่น้องอยากจะทำเป็นพืชนะครับทดแทนการปลูกข้าวก็สามารถที่ ซื้อเมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าวเราได้ ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราพัฒนาสายพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ปลูกแล้วจะไม่มีตลาดรองรับนะครับ พี่น้องบางกลุ่มที่ท่านเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชน ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราส่งเสริมให้พี่น้องแปรรูปโดยเฉพาะพรบสุราชุมชนนะครับ ตอนนี้ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรแล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของสภาสูงนั่นคือสมาชิกวุฒิสภานะครับ เมื่อกฎหมายพรบสุราชุมชนได้ผ่านไปแล้วก็คิดว่าทางกรมการข้าว เราก็จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรโดยใช้ศูนย์ข้าวชุมชน แปรรูปนะครับทั้งข้าวบาเล่ข้าวสาลีส่งเสริมให้พี่น้องผลิตกระจายเมล็ดพันธุ์ไป เพื่อที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับการทำการเกษตรพืชสมัยใหม่เนี่ยเราต้องรวมกันกลุ่มกันนะครับเป็นนาแปลงใหญ่อำนาจต่อรองทางด้านราคาก็จะสูง แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราโดยกรมการข้าวนอกจากส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้ว เรายังมีการประกันราคา หลังจากนี้นะครับทางกรมการข้าวต้องเชิญกลุ่มสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนที่จะเข้าร่วมโครงการมาทำสัญญานะครับในการเข้าร่วมโครงการหนึ่งเราจะช่วยพี่น้องเกษตรกรทั้งเรื่องพันธุ์เรื่องเทคโนโลยีเรื่องความรู้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปส่งเสริมให้ความรู้ทักษะในการเพาะปลูก แล้วก็ยังรับซื้อด้วยนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่คิดว่าเราอยากเข้าร่วมโครงการในการแปรรูปเป็นสุราชุมชนหรือเป็นเบียร์นะครับทางกรมการข้าวเราได้ทำการวิจัยไปแล้วนะครับรอแค่ว่ากฎหมายผ่านสภาสูงเมื่อไหร่เราก็จะกำหนดมาเป็นนโยบายไปสู่พี่น้องประชาชนในการแปรรูปต่อไปครับ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวนะครับได้พัฒนาข้าวบาเล่สายพันธุ์ใหม่ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งสนับสนุนการปลูกพืชเมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตและมอลต์นะครับซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและเป็นที่ต้องการของตลาดตลอดจนได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรนั้นมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองและประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรได้อย่างมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ วัชพืชเป็นปัญหาที่กวนใจสำหรับเกษตรกร เพราะวัชพืชที่ขึ้นอยู่บริเวณพื้นที่เพาะปลูก นอกจากจะขัดขวางการเจริญเติบโตของพืชที่ปลูกแล้ว ยังทำให้สิ้นเปลืองแรงงาน และต้นทุนในการกำจัดอีกด้วย เกษตรกรส่วนใหญ่จึงใช้สารเคมีมากำจัดวัชพืช เพราะหาซื้อได้ง่ายและได้ผลเร็ว แต่เมื่อใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมได้ ซึ่งการกำจัดวัชพืชด้วยการใช้สารสกัดธรรมชาติเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เกษตรกรปลอดภัย อีกทั้งยังช่วยประหยัดต้นทุนในการทำการเกษตรอีกด้วย วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอการผลิตน้ำหมักชีวภาพกำจัดวัชพืชมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
คุณผู้ฟังครับวัชพืชนะครับถือว่าเป็นศัตรูพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมักสร้างความเสียหายให้แก่ผลผลิตเนื่องจากการแย่งปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุอาหารน้ำหรือแสงแดดนะครับทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตช้าไม่แข็งแรงอีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงศัตรูพืชหรือเชื้อโรคต่างๆซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับพืชนะครับและวัชพืชบางชนิดครับอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองอาจจะเป็นพิษต่อคนและสัตว์ได้สำหรับวัชพืชที่ขึ้นอยู่ในแปลงก็จะมีหลากหลายชนิดครับแต่จะแตกต่างกันตามสถานที่และความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำและดินนะครับส่วนมากวัชพืชที่เป็นปัญหาในแปลงจะเป็นวัชพืชฤดูเดียวหรือพืชล้มลุกนะครับมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสี่ เดือนโดยมีวัชพืชใบแคบอย่างเช่นหญ้าตีนนกหญ้าขนและวัชพืชใบกว้างอย่างเช่นผักเบี้ยใหญ่ผักโขมหนามเป็นต้นครับ
น้ำหมักกำจัดวัชพืชที่เรานำมาแนะนำมีด้วยกันสามชนิดได้แก่น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยว น้ำหมักผลไม้จากเกลือและกลีเซอรีน น้ำหมักจากเกลือทะเลและกากน้ำตาล โดยน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวจะเป็นน้ำหมักที่มีฤทธิ์เป็นกรดและมีความเข้มข้นสูง สามารถกำจัดวัชพืชในแปลงปลูกได้ดี โดยน้ำหมักรสเปรี้ยวเมื่อฉีดพ่นไปจะส่งผลให้หญ้าหรือวัชพืชเหล่านั้นแห้งเหี่ยวตายลงและย่อยสลายซากวัชพืชได้ พร้อมทั้งยังเป็นอาหารไส้เดือนและจุลินทรีย์ในดินได้เป็นอย่างดี ข้อแนะนำการผลิตน้ำหมักกำจัดหญ้าสูตรนี้ควรใช้ผลไม้รสเปรี้ยวที่ไม่มีรสชาติฝาด เพราะถ้ามีรสฝาดปนมาจะทำให้น้ำหมักเป็นด่างและไม่สามารถกำจัดหญ้าได้ค่ะ โดยถ้ามีเมล็ดที่ฝาดให้แกะเมล็ดออก หรือถ้าเปลือกรสฝาดให้แกะเปลือกออกก่อนค่ะ
สำหรับวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งครับใช้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดมะเฟืองมะม่วงกระเจี๊ยบชะมวงหรืออื่นๆที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับประมาณสี่สิบกิโลกรัมกากน้ำตาลห้าลิตรน้ำสะอาดยี่สิบลิตรจุลินทรีย์หรือ อี เอ็ม ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับและถังหมักขนาดสองร้อยลิตรพร้อมฝาปิดครับสำหรับวิธีการทำน้ำหมักรสเปรี้ยวนะครับให้เริ่มจากการนำวัตถุดิบที่เตรียมไว้ใส่ลงในถังหมักครับแล้วเตรียมส่วนผสมที่เป็นของเหลวได้แก่น้ำสะอาดกากน้ำตาลและจุลินทรีย์มาผสมให้เข้ากันนะครับจากนั้นเทลงในถังหมักที่มีผลไม้ปิดฝาไว้แบบหลวมๆนะครับให้ตั้งไว้ในพื้นที่ร่มและมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกอีกทั้งควรหาภาชนะมารองถังหมักนะครับเพื่อป้องกันธาตุเหล็กจากดินขึ้นมาปนเปื้อนหลังจากหมักได้แล้วประมาณ ยี่สิบ บห้าถึงสามสิบ วัน สังเกตว่าถ้ามีฝ้าขาวๆหรือได้กลิ่นของผลไม้ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วครับ
สำหรับการนำน้ำหมักรสเปรี้ยวไปใช้ให้นำไปกรองโดยเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำประมาณ ห้า ลิตรก่อน ขั้นตอนต่อมาให้นำน้ำสะอาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร และน้ำเกลือที่ละลายกับน้ำสะอาด ห้า ลิตร ที่เกลือจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำหมักและทำหน้าที่กัดกร่อนใบ และทำหน้าที่กัดกร่อนปากใบและทำลายต้นพืชนำมาผสมกับน้ำหมักที่กรองไว้แล้วคนให้เข้ากันค่ะก็จะสามารถนำไปฉีดพ่นหญ้าหรือวัชพืชได้โดยเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นน้ำหมักจะอยู่ในช่วงเวลากลางวันหากฝนตกหลังจากฉีดพ่นน้ำหมักกำจัดหญ้าประมาณหนึ่งชั่วโมงเกษตรกรควรต้องฉีดพ่นใหม่อีกครั้งนอกจากนี้ถ้าเกษตรกรต้องการกำจัดวัชพืชมีหัวควรตัดหญ้าก่อนฉีดน้ำหมักดังกล่าวแล้วรอให้หญ้าแตกใบใหม่จึงฉีดได้ควรฉีดพ่นซ้ำสองครั้งและฉีดให้เสร็จก่อนเย็นโดยฉีดให้ถูกแสงแดดอย่างน้อยสามชั่วโมงสำหรับข้อควรระวังในการใช้น้ำหมักกำจัดหญ้าควรใช้หัวฉีดแบบหัวผ่าเพื่อให้ฉีดลงบนดินโดยตรงไม่พุ่งไปโดนพืชอื่นนอกจากนี้เวลาฉีดควรระวังไม่ให้โดนพืชอื่นเพราะทำให้พืชอื่นตายได้ค่ะ
สำหรับสูตรต่อมาน้ำหมักชนิดที่สองนะครับก็คือการทำน้ำหมักจากเกลือและกลีเซอรีนนะครับซึ่งเป็นน้ำหมักที่มีความเค็มที่กำจัดวัชพืชที่ตายยากและแพร่กระจายพันธุ์ที่สูงกว่าพืชอื่นในแปลงปลูกนะครับสามารถนำมาใช้ทดแทนการใช้สารเคมีได้เป็นอย่างดีนะครับโดยส่วนผสมหลักในการผลิตน้ำหมักกำจัดวัชพืชมีวัตถุดิบและขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งครับเกลือแกงห้ากิโลกรัมกากน้ำตาลสองลิตรกลีเซอรีนจากน้ำมันพืชใช้แล้วจำนวนสองลิตรนะครับหรือกลีเซอรีนที่หาซื้อได้ทั่วไปก็สามารถนำมาทดแทนใช้กันได้ครับน้ำเปล่ายี่สิบลิตรและถังหมักชนิดทึบแสงมีฝาปิดขนาดประมาณห้าสิบลิตรครับ
สำหรับวิธีการทำน้ำหมักดังกล่าวเริ่มจากนำเกลือกากน้ำตาลกลีเซอรีนและน้ำเปล่าใส่ลงในถังหมักจากนั้นคนให้เข้ากันและปิดฝาให้มิดชิดเก็บไว้ในที่ร่มโดยใช้เวลาในการหมักประมาณหนึ่งวันก็สามารถกรองเอาเฉพาะน้ำไปฉีดพ่นวัชพืชในพื้นที่การเกษตรได้โดยระหว่างฉีดพ่นเกษตรกรควรใส่หน้ากากและสวมใส่เสื้อผ้าอย่างมิดชิดเพื่อป้องกันการระคายเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้น้ำหมักสูตรนี้ส่งผลให้หญ้าหรือวัชพืชไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะและจะทำให้วัชพืชเหี่ยวตายภายในหนึ่งสัปดาห์โดยน้ำหมักสูตรดังกล่าวสามารถกำจัดวัชพืชประเภทใบกว้างซึ่งจะใช้เวลาประมาณในการกำจัด สองถึงสาม สัปดาห์ก็ทำให้วัชพืชตายได้เป็นอย่างดีค่ะ
และสำหรับน้ำหมักชีวภาพสูตรสุดท้ายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็คือการใช้เกลือทะเลและกากน้ำตาลมากำจัดวัชพืชนะครับซึ่งเป็นอีกวิธีที่เหมาะสมสำหรับการกำจัดวัชพืชใบแคบนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าปากควายหญ้าตีนกาหญ้านกหรือหญ้าหวายได้นะครับซึ่งน้ำหมักสูตรนี้สามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดีเนื่องจากสามารถใช้วัสดุจากครัวเรือนที่หาได้ง่ายครับวิธีการผลิตน้ำหมักดังกล่าวนะครับก็ให้เริ่มจากนำเกลือทะเลมาผสมกับกากน้ำตาลและน้ำในอัตราส่วนอย่างละหนึ่งส่วนนะครับคนให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ประมาณสามวันครับจากนั้นจึงนำไปใช้ฉีดพ่นในขณะที่มีแสงแดดนะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง วัน วัชพืชที่ถูกฉีดพ่นก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุดครับ เนื่องจากน้ำหมักสูตรนี้นะครับจะเข้าทำลายระบบการหายใจและการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้ไม่เหมาะสมสำหรับการใช้ในนาข้าวหรือไร่ข้าวโพดนะครับ เนื่องจากพืชทั้งสองชนิดนี้เป็นลักษณะพืชใบแคบและพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นเดียวกันกับวัชพืชที่เราต้องการกำจัดนะครับ
และนี่ก็คือการทำน้ำหมักชีวภาพวิธีต่างๆ นอกจากจะช่วยกำจัดวัชพืชในแปลงได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนี้การใช้ฟางหรือพลาสติกคลุมดิน การหมั่นทำความสะอาดแปลง และการบำรุงดูแลต้นพืชโดยการใส่ปุ๋ย และให้น้ำที่เหมาะสม รวมถึงการสำรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นอีกวิธีที่เกษตรกรสามารถป้องกันวัชพืชในแปลงปลูกของท่านได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า หรือติดต่อผ่านช่องทางอีเมลนะครับ moacpr แอท จีเมล ดอท คอม นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ